เมื่อเราไปไหว้พระแต่ใจเราบาป ฮะ ไอ้หนู ไอ้หนู หนูจะ twerk ในวัดไม่ได้นะลูก หนูลูกที่ไหนก็ได้ลูกยกเว้นที่นั่นนะ คุณแม่เหรอคุณแม่คลิปมาลงแบบใหม่แบบสับมา นรกก็แค่ชื่อน้ำพริกฮะ คอนเซ็ปต์ เฉียบเฉียบ เฉียบอะเด็กยุคใหม่ต้องงี้แหละ ลองไปก่อนเดี๋ยวเจ้าของร้านไม่รู้ ต้องรีบลองฮะเดี๋ยวเจ้าของร้านเข้าใจผิดคิดว่าเราทำมาดิ มันต้องหัวไวแบบนี้อ่ะ มันต้องหัวไวอย่างนี้ถูกปะอยู่ๆเขาเดินมาเฮ้ยเครื่องหล่นเขาโทษเราเฮ้ยเดือดร้อนดิเขาอาจจะทำอะไรอยู่หลังร้านไงร้องไปเลยให้รู้ว่าเป็นแมวเงา ฮ่าเฉียบ เฉียบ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  เฉียบไม่มีกล้องจากลูกค้ากลายเป็นผู้ต้องหาทันทีอ่ะถูกป่ะดีแล้วที่ร้องไปก่อนฮะ เฮ้ยคนที่ผมดูบ่อย
แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโก
เขาแบบ cover เพลงแบบ
แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกสิบบ่ฮูดมาโชคือคักแท้น้องอายสมบ่อยากอายตอนเบานำผู้สาวกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้องอายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้องอาย
เทสดีอ่ะ อ้าว เขาร้องเพลงเยอะมากลงใน TikTok คุณผู้ชมลองไปดูเขาจะ cover เพลงหลายๆเพลงคุณผู้ชมลองหาฟังดูเนี่ยบักคนซั่วเนี่ย
อีคนสัวจังน้องมันเอาเหล่ายาปลาปิ้งเป็นใหญ่
ไอ้โพได้ชอบ taste แนวเนี้ย มึงเลือกมาเลยนะไอ้แก่ เฉียบ เฉียบอะต่อ คอยดูนะคลิปวิดีโอแบบนี้เขาจะเตะใส่กล้องคุณผู้ชมให้เราตกใจ กูช่วยพวกมึงไว้ทันนะเนี่ย ดูคลิปวิดีโอมาเยอะ พี่เจ็บมาเยอะพี่สะดุ้งมาเยอะ เองก็เก่งนะแต่มุมกล้องแบบนี้พี่ผ่านมาเยอะเองน้องเฉียบ ไม่ฝึกมาอีก ตา โห ไอ้ชื่อมังกรอะไรวะนั่นน่ะ และข้างหลังนั่นคืออะไรสีทองทองอ่ะอันนั้นลากไซเหรอ ไม่ใช่มังกร คือมังกรเหรอไม่ดีตัวคือมังกรแต่หัวทำไมเหมือนคาร์บิคอนเลยวะ เจ็บเบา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 จัดเลย คนเรามีชาติ
คนเรามีหลายเชื้อชาติมีชาติอะไรบ้างคะ
อะบ้างคะ ชาติอะไรบ้าง
มีชาติอะไรบ้างชาติหมา
ไอ้หนู ครูเขาส่งมาอย่างนั้นนะไม่เล่นก็ไม่ได้นะไม่ใช่ ครูเขาไม่ได้ส่ง
คนเรามีหลายเชื้อชาติมีชาติอะไรบ้างคะ
เหมือนส่งให้เล่นนะ
มีชาติอะไรบ้างชาติหมา
ไอ้หนู เฉียบ เฉียบอะชงมาซะหนาเลยเราเป็นลูกศิษย์จะไม่เล่นก็ไม่ได้อะ